นี่ไงเตง
เดี๋ยวเอาไปแล้วไปแยกย้ายกันกินนะ
โอ้
ไม่ใช่มารวมตัวกันไม่ได้นะเข้าคิวมาเรียงแถวเว้นระยะห่าง
แตงโม
สอบบอกให้
เหมือนลงครัวเลย
นี่สีส้มเลยเนี่ยแกจัดนี่